โคตร BigMatch ของแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับ ไม่ใช่เกมธรรมดา นี่คือศึกที่งูก็ดุ ปืนก็เดือด อินเตอร์มิลานที่เกมรับแน่นปักปะทะอาร์เซน่อลที่มีลูกตั้งเตะเป็นหมัดน็อก คู่นี้ออกได้สามหน้า ไม่มีใครกล้าฟันธง แต่รู้หรือไม่ มีจุดหนึ่งครับที่อาจตัดสินเกมทั้ง เก้าสิบ นาที ถ้าพลาดตรงนี้มีสิทธิ์โดนเชือดทันที งูจะรัดจนปืนหายใจไม่ออก หรือปืนใหญ่จะยิงทะลุรัง คลิปวิเคราะห์นี้มีคำตอบและมีทีเด็ดที่เชื่อว่าหลายคนมองข้าม ส่วนอีก สาม คู่คัดมาคู่มันประจำคืนนี้ครับโบโดกริมรอทิมแมนซิตี้ สเปอร์เจอดอร์ทมุนด์และเรอัลมาดริดโซโล่กับโมนาโก ส่วนเมื่อคืนชนะ สอง ตาย หนึ่ง ตัวเต็งของเราไบรตัน เสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง ให้ต่อไปครึ่งลูก ตาย คู่แรกครับเกมคู่เอกของเราอินเตอร์มิลานเจอกับอาร์เซน่อลคู่นี้เตะกันเวลาตีสามฝั่งของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานซึ่งในตารางแชมเปี้ยนลีกครับปัจจุบันอันดับที่ หก หก นัดชนะ สี่ แพ้ สอง ยิงได้ สิบสอง เสีย สี่ เก็บได้ สิบสอง แต้ม อินเตอร์ตอนนี้ครับในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกพวกเขาเข้ารอบเพลย์ออฟต่อไปแน่นอนแล้วครับแต่ถ้าอยากเข้ารอบในฐานะท็อป แปด ไปยืนรอในรอบ สิบหก ทีมอัตโนมัติน่าจะต้องการอีกสัก สี่ แต้มครับข้อมูลนี้ใช้ซีซั่นก่อนเป็นจุดอ้างอิงตอนนี้พวกเขามีแต้มเท่ากับอันดับที่ เก้าลิเวอร์พูล สิบสอง แต้มครับยังต้องลุ้นต่อฟอร์มหลังก็ยังยอดเยี่ยม หก เกมหลังไม่แพ้ใครในทุกรายการครับชนะถึง ห้า เกมล่าสุดในเกมลีกงัดความเกี้ยวชกอูดิเนเซ่เขี้ยวเดียวเลิกครับบุกชนะ ศูนย์หนึ่ง ด้วยฟอร์มแบบนี้คืนนี้จะเปิดบ้านเจอจ่าฝูงของรอบลีกสเตจด้วยความมั่นใจความพร้อมของทีมครับวันนี้จะขาดสี่ผู้เล่นได้แก่ชาฮาโนกลู ดิเจเนโร ดุมฟรีและปาลาซิออสส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีมาร์ติเนสผู้เล่นที่น่าจับตาเลาตาโรมาร์ติเนสครับเฮียเหลายังคงเป็นกองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้สม่ำเสมอเป็นรูทหลักประจำทีมที่เชื่อถือได้ครับเกมล่าสุดก็ซัดประตูชัยประตูเดียวให้ทีมชนะอูดิเนเซ่มาฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบเจ็ด เกมครับทำไป สิบห้า ประตู สี่ แอสซิสต์ฟอร์มเยี่ยมมาก ฝั่งของทีมเยือนจ่าฝูงลีกสเตทอาร์เซน่อลหก นัดชนะรวดทั้ง หก นัดครับยิงได้ สิบเจ็ด เสีย หนึ่ง เก็บได้ สิบแปด แต้มเต็มจ่าฝูงรอบลีกสเตทครับที่ยังคงรักษาสถิติชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์เซน่อลเนี่ยมีแต้มมากกว่าที่ เก้า หก แต้มครับน่าจะต้องการอีกสักแต้มเดียวเพื่อการันตีอันดับในท็อป แปด แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆ สิบแปด แต้มณตอนนี้ก็น่าจะพอถมถืดแล้วนะครับอาร์เซน่อลเนี่ยฟอร์มสม่ำเสมอมากแต่น่าเสียดายนะครับเกมล่าสุดในเกมลีกอดทำแต้มฉีกที่ สอง ไปหลังจากที่แมนซิตี้กับวิลล่าเนี่ยต่างแพ้แต่อาร์เซน่อลก็ดันทำได้แค่เสมอกับฟอเรสต์ ศูนย์ศูนย์ แต่นั่นก็ยังคงสามารถรักษาสถิติไม่แพ้ใครนานออกไปเป็น สิบเอ็ด เกมแล้วนะครับและขยับหนีแมนซิตี้กับวิลล่าอีกนิดนึงเป็น เจ็ด แต้มสถานการณ์ดีมากๆทั้งในแชมเปี้ยนลีกและก็ในพรีเมียร์ลีกทำให้อาร์เซน่อลจะลงสนามด้วยความมั่นใจเช่นกันความพร้อมของทีมตามรายงานวันนี้ขาดผู้เล่น สอง คนครับได้แก่คาลาฟิออลี่และแม็กซ์ดาวแมนส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีฮินคาปี้ผู้เล่นที่น่าจับตาดีแคลนไลซ์ ยกระดับขึ้นมาเป็นกองกลางคนสำคัญของทั้งอาร์เซน่อลและก็ทีมชาติอังกฤษเลยนะครับเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับแล้วยังมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะต่างหากเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้คะแนนความสามารถสูงของทีมในช่วงหลังฟอร์มสม่ำเสมอคืนนี้ไรซ์จะเป็น key man ทำสงครามแย่งชิงแดนกลางกับมิดฟิลด์ของอินเตอร์การเจอกันของคู่นี้ครับเจอกันครั้งล่าสุดไม่นานรอบลีกสเตจฤดูกาลก่อนที่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะอาร์เซน่อล หนึ่งศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน สี่ ครั้งอินเตอร์มิลานชนะ สอง อาร์เซน่อลชนะ สอง สูสีสกอร์สูง สาม ครั้งสกอร์ต่ำ หนึ่ง ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับราคาสูสีเปิดมาที่ราคาเสมอเป็นทีมเยือนอาร์เซนอลบุกมาต่อราคาเสมอจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสอง สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าแปด จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับเกมนี้สูสีนะครับตามราคาแต่ยังเชื่อว่าถ้าจะมีคนชนะอาร์เซนอลน่าจะได้เฮครับปืนใหญ่เนี่ยยังดูคมกว่าแรงจูงใจเนี่ยเจ้าบ้านอินเตอร์สูงก็จริงแต่นั่นต้องแลกด้วยความเสี่ยงนะครับเกมนี้อินเตอร์ต้องการสามแต้มมากกว่าเพื่อการันตีตำแหน่งในท็อปแปดนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเปิดเกมมากกว่าและการเปิดเกมใส่ทีมอย่างอาร์เซนอลคือดาบสองคมนะครับอาร์เซนอลแนวรับฤดูกาลนี้ดีมากๆอย่างที่รู้กันเสียน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกส่วนหกนัดในแชมเปี้ยนลีกครับเสียแค่ประตูเดียวเลยนะครับเกมเยือนสามนัดในรายการนี้เนี่ยเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดเกมนี้ถอยต่ำคุมโซนรอจังหวะสวนได้ส่วนเจ้าบ้านอินเตอร์ครับชัยชนะสี่เกมแรกของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมาจากการเจอทีมระดับล่างของลีกเฟสแต่พอเจอพวกกระดูกมีเบอร์หน่อยอย่างแอตเลติโกมาดริดกับลิเวอร์พูลเนี่ยอินเตอร์ก็แพ้นะครับแล้วคืนนี้ต้องมาเจอกับจ่าฝูงลีกสเตทและเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปตอนนี้อย่างอาร์เซนอลมองแล้วเนี่ยชนะยากรูปเกมเนี่ยมีแนวโน้มอึดอัดครับยิงกันไม่เยอะอินเตอร์หลังๆก็ชนะเฉือนส่วนอาร์เซนอลช่วงนี้ก็เน้นความรัดกุมครับเกมนี้น่าจะออกแนวชิงจังหวะใครพลาดก่อนเสียหายทันทีแต่ว่าทีเด็ดของอาร์เซนอลอยู่ที่เกมสวนกลับกับลูกตั้งเตะนะครับเกมรุกเนี่ยหลากหลายมากมีทั้งซาก้ามาร์ติเนลลี่ทอสตายังไม่รวมถึงมิสเตอร์อาหารตามสั่งอย่างเมริโน่นะครับที่สั่งให้เล่นตำแหน่งไหนทำอะไรเนี่ยก็เล่นดีทั้งหมดแถมอาร์เซนอลยังมีลูกเซตพีซเป็นอาวุธลับนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแผลงฤทธิ์บ่อยจนกลายเป็นอาวุธหลักของทีมไปแล้วอินเตอร์เกมนี้ที่ต้องดันสูงครับมีโอกาสโดนสวนเป็นระยะและอาจจะต้องตัดเกมครับและนั่นคือโอกาสเจอหมัดเด็ดของอาร์เซนอลลูกเซตพีซนั่นเองราคาตลาดวันนี้เปิดเสมอก็จริงครับแต่ถือว่าจ่ายทางฝั่งอาร์เซนอลค่อนข้างน้อยมองแล้วไม่ธรรมดานะครับบ่งบอกว่าภาพรวมตลาดยังเอ็นมาทางทีมเยือนอาร์เซนอลทั้งฟอร์มการผ่านเกมใหญ่มาแล้วและความสม่ำเสมอเฮียขอสรุปภาพรวมดังนี้นะครับเกมในคู่นี้สูสีออกได้สามหน้าเลยนะครับอินเตอร์ได้แรงเชียร์ในบ้านมีแรงจูงใจแต่เมื่อวัดที่วินัยเกมรับ บวกกับความคมในจังหวะสำคัญครับเฮียยังเชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสเบียดชนะได้มากกว่าคู่นี้ระหว่างอินเตอร์กับอาร์เซนอลชอบอาร์เซนอลให้ต่อราคาเสมอ หรือคุณผู้ฟังคิดว่างูใหญ่มีพิษสามารถพิชิตปืนใหญ่ได้ก็ลองมาแชร์มุมมองคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ คู่ต่อมาครับโบโดกริมตัวแทนจากนอร์เวย์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีฝั่งของเจ้าบ้านครับโบโดกริมปัจจุบันอันดับที่สามสิบสอง หกนัดไม่ชนะใครเสมอสามแพ้สามยิงได้เก้าเสียสิบสามเก็บได้แค่สามแต้มโบโดกริมในเกมนี้ครับน่าจะเป็นการสู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นเพราะพวกเขาตอนนี้มีแต้มน้อยกว่าอันดับที่ยี่สิบสี่อยู่สี่แต้มแต่ถ้านับจากซีซั่นก่อนครับที่อันดับที่ยี่สิบสี่เนี่ยมีสิบเอ็ดแต้มเกมลีกสเตทซีซั่นนี้เหลืออีกสองเกมก็ไม่ทันแล้วนะครับสำหรับแชมป์ฤดูกาลก่อนจากนอร์เวย์ที่ฤดูกาลนี้ป้องกันแชมป์ลีกนอร์เวย์ไม่สำเร็จนะครับจบแค่รองแชมป์เท่านั้นคือลีกของนอร์เวย์เนี่ยหลายคนอาจสงสัยทำไมจบไวนะครับเพราะว่ามีการปรับปฏิทินการแข่งขันให้สอดคล้องกับสภาพอากาศห้าเกมหลังของโบโดกริมครับพวกเขาเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยที่เกมล่าสุดเกมทางการก็คือเกมแชมเปี้ยนลีกครับที่พวกเขาบุกเสมอกับดอร์ทมุนด์ สอง สอง ส่วน สอง เกมล่าสุดคือเกมอุ่นเครื่องเพื่อรักษาสภาพร่างกาย ที่พวกเขาบุกชนะโกรดิงเกน ศูนย์สี่ และชนะดีออสกิยอ สี่หนึ่ง ความพร้อมของทีมตามรายงานวันนี้ขาดผู้เล่นหนึ่งคนครับโปรแฮนเซนผู้เล่นที่น่าจับตาเคสเปอร์ฮอคกองหน้าชาวเดนมาร์กครับเป็นดาวซัลโวที่ยิงในลีกเยอะที่สุดของทีมครับโดยซัดไป สิบเจ็ด ประตู จะเป็นความหวังในการล่าประตูให้กับโบโดกริม ส่วนทีมเยือนแมนซิตี้ปัจจุบันอันดับที่ สี่ ในตารางลีกสเตทครับ หก นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสอง เสีย หก เก็บได้ สิบสาม แต้ม เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้น่าจะต้องการชัยชนะอีกนัดเดียวจาก สอง เกมที่เหลือครับ เพื่อกลุยทางสู่รอบ สิบหก ทีมโดยอัตโนมัติไม่ต้องเล่นเพลย์ออฟครับ ถ้าอ้างอิงจากซีซั่นก่อนที่ท็อป แปด เนี่ยมี สิบหก แต้ม อย่างไรก็ตามครับเกมลีกเกมล่าสุด พวกเขาแพ้ช็อกในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ โดยแพ้ให้กับทีมที่เพิ่งเปลี่ยนกุนซืออย่างแมนยูครับ แพ้ไปสุดช้ำ สองศูนย์ หยุดสถิติไม่แพ้ติดต่อกันไว้ที่ สิบสาม เกม ส่วนเกมล่าสุดในเกมแชมเปี้ยนลีกคือเกมที่พวกเขาบุกเอาชนะเรอัลมาดริด หนึ่งสอง ในภาพรวมเนี่ยเราก็ยังต้องถือว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่มีคุณภาพมาตรฐานสูงนะครับ น่าสนใจว่าการแพ้ในเกมล่าสุด บวกกับการที่โปรแกรมเตะถี่ยิบ จะส่งผลต่อแมนซิตี้หรือไม่ ในเกมที่ต้องการชัยชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบโดยอัตโนมัติ ความพร้อมของทีมครับ แต่วันนี้ตัวเจ็บเยอะมากๆ พวกเขาจะไม่มีออสการ์บ๊อบ ลูเบนดิอาส ยอสโก กวาดิโอน มัตเตโอ โควาซิต คาวิน ฟิลิป ซาวินโย เบเนโร ซิลวา และจอร์จสโตน ผู้เล่นที่ต้องเช็คฟิตมีนิโก้และนูเนส ผู้เล่นที่น่าจับตา เออร์ลิง ฮาลัน เกมล่าสุดฮาลันถูกพูดถึงอย่างมากครับ แต่เป็นในทางตั้งคำถามต่อฟอร์มของเขาในเกมสำคัญ หลายคนน่ะจะบอกว่าฮาลันยิงได้เฉพาะเกมที่เจอกับทีมอ่อนกว่านะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยเขาก็เงียบไปจริง เจ็ด เกมหลัง ยิงได้แค่ลูกเดียวจากจุดโทษ แต่ว่าตัวเลข ยี่สิบหก ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จาก สามสิบ เกมครับ ไม่รวมเกมทีมชาตินะครับที่ซัดไปอีกบาน ก็ไม่ใช่อะไรที่จะมองข้ามได้เช่นกัน ฮาลันหวังใช้เกมนี้ที่ต้องบุกไปเยือนดินแดนบ้านเกิดยิงเรียกความมั่นใจ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้แมนซิตี้บุกมาต่อลูกครึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ แมนซิตี้ฟอร์มแกร่งกว่าเยอะครับ อันดับในตารางไม่โกหก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยกองหลังเจ็บเยอะ แล้วคืนนี้ครับไปเยือน แต่ต้องเปิดเกมใส่ครับ เพราะต้องการ สาม แต้มเพื่อเข้ารอบในอันดับท็อป แปด ส่วนเจ้าถิ่นอย่างโบโดกริมเนี่ยพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียนะครับ พวกเขาไม่น่าจะได้ไปต่ออยู่แล้ว แต่การเล่นในบ้านต้องมาเปิดเกมเอามันครับ ส่งท้ายการเล่นแชมเปี้ยนลีกในบ้านให้กับแฟนๆ แล้วการเล่นในบ้านโบโดกริมเนี่ยยิง สอง ลูกขึ้นไป เก้า จาก สิบ เกมหลังครับ เกมนี้ไม่ตั้งรับแน่ๆ เดินหน้าใส่อย่างเดียว อีกทั้งเกมรุกของโบโดกริมอันตรายกว่าที่คิดนะครับ พวกเขาเนี่ยยิงใส่ทีมหัวแถวในยุโรปอย่างดอร์ทมุนด์ ยูเวนตุส แล้วก็กาลาตาสลายมาแล้ว แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้เนี่ยยิงไป เก้า ลูก มากที่สุดในบรรดาทีมที่อยู่นอกท็อป ยี่สิบสี่ นะครับ เจอทีมใหญ่ทีไรโบโดกริมบอกว่ามาเลยนะครับ กูไม่กลัว ยิงจริงเจ็บจริง ยิ่งแมนซิตี้ช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยแน่น เก็บคลีนชีทได้แค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุด และเพิ่งโดนแมนยูยิง สอง ประตูครับ แผงหลังตัวเจ็บเพียบครับ บวกกับโปรแกรมเตะทีทำให้มองว่ามีโอกาสโดนเจ้าบ้านยิงสูงมาก แต่เกมรุกของแมนซิตี้ยังโหดเหมือนเดิม เกมเยือนในเกมแชมเปี้ยนลีกครับสามเกม ยิงได้อย่างน้อย สอง ประตูขึ้นไปทุกนัด ฮาลันเนี่ยยิง หก ประตูจาก ห้า นัดในแชมเปี้ยนลีกครับ แม้ว่าผู้เล่นของแมนซิตี้จะล้าครับ แต่คุณภาพเกมรุกยังเต็มหม้อ แรงจูงใจฝั่งแมนซิตี้พวกเขาก็ต้องการชัยชนะเพื่อการันตีอันดับในท็อป แปด ครับ แถมต้องแก้ตัวจากเกมก่อนที่แพ้ในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ รูปเกมเกมนี้มองแล้วไม่มีผ่อนครับ เปิดเกมรุกใส่เต็มสูบแน่นอน ทรงเกมนี้ดูแล้วน่าจะเปิดหน้าท้าแลกกันนะครับโบโดกริมเนี่ยบุกเพลินก็มีช่อง ส่วนแมนซิตี้บุกยับแต่หลังก็เปิด มองแล้วคู่นี้จะมีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง สกอร์สูง สามจุดห้า ครับ จึงน่าลุ้นมาก คู่นี้ระหว่างโบโดกริมกับแมนซิตี้ชอบสกอร์สูง สามจุดห้า คู่ที่สามคู่นี้ก็น่าดูครับ อังกฤษเจอกับเยอรมัน สเปอร์เจอดอร์ทมุนด์เตะกันเวลาตีสามฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์ปัจจุบันอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ หก นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสาม เสีย เจ็ด เก็บได้ สิบเอ็ด แต้ม ฟอร์มของสเปอร์ในช่วงนี้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขามีการเสริมทัพที่น่าสนใจนะครับ แม้ว่าไม่ใช่สตาร์ระดับเกรด เอ ห้า ดาว แต่ที่ซื้อมาฤดูกาลนี้ก็ระดับดีกรีทีมชาติทั้งนั้น แถมยังออกสตาร์ทช่วงต้นฤดูกาลได้อย่างร้อนแรงครับ แต่กลับมาสู่ทรงเดิมอีกครั้งได้ไงไม่รู้นะครับ ความเอียงว่าของสเปอร์เนี่ยสะท้อนจากฟอร์มที่ใน แปด เกมหลังครับ ชนะแค่เกมเดียว ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ ห้า ไม่ชนะใน ห้า เกมหลังอีกต่างหากครับ แถม สาม เกมหลังสุดแพ้รวด ตกรอบ เอฟ เอ ครับคาบ้านครับ แถมในเกมลีกก็แก้ตัวไม่ได้ โดนเวสต์แฮมบุกมาล่อคาบ้านอีกนะครับ หนึ่งสอง ในเกมล่าสุด ดีหน่อยที่ก่อนหน้านั้นในเกมแชมเปี้ยนลีกเกมล่าสุดครับ พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสลาเวปรากได้ สามศูนย์ ทำให้มี สิบเอ็ด แต้มลีก สอง เกม ซึ่งพวกเขาน่าจะต้องการแค่อีกสัก สอง แต้มครับ ก็จะพอสำหรับการไปต่อในรอบเพลย์ออฟ ซึ่งในถ้วยนี้ครับ จะยังเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆที่ยังคงเหลืออยู่ของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ เกมนี้ต้องเน้นมากๆ ความพร้อมของทีมครับ อย่างไรก็ตาม เกมนี้พวกเขามีนักเตะบาดเจ็บเยอะครับ พวกเขาจะไม่มีเบตันกู เดวี่ คูดุส คูลูเซฟกี้ เจมส์เมดิสัน ลิชาลิสัน และฟันเดอร์เฟน ส่วนที่ต้องเช็คฟิตก็เชาปาฮินยา ผู้เล่นที่น่าจับตา คริสเตียนโรเมโร การกู้ฟอร์มของสเปอร์อาจจะต้องเริ่มที่เกมรับครับ นำโดยโรเมโรที่ฤดูกาลนี้ยืนคู่กับฟันเดอร์เฟนได้อย่างน่าสนใจ แต่ว่าน่าสนใจในแง่ว่าสองคนเนี่ยดันไม่เด่นในเรื่องเกมรับนะครับ แม่งไปเด่นเรื่องเกมรุกแทน โดยที่ฤดูกาลนี้โรเมโรทำไปถึง สี่ ประตู สอง แอสซิสต์ เกมล่าสุดที่เจอกับเวสต์แฮมก็ยิงได้ ส่วนฟานเดอร์เฟนเนี่ยยิ่งกว่านะครับ ล่อไปแล้ว หก ลูกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ สองกองหลังเนี่ยยิงรวมกันไปแล้วถึง สิบ ลูกนะครับ แต่งานหลักอย่างเกมรับเนี่ยทำไมทำได้ไม่ดีกันนะครับ เป็นอีกเรื่องที่น่าตลกปนประหลาดใจ ส่วนทีมเยือนครับดอร์ทมุนด์ปัจจุบันอันดับที่ สิบ หก นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเก้า เสีย สิบสาม เก็บได้ สิบเอ็ด แต้มเท่าสเปอร์ ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ที่แต้มเท่ากับสเปอร์ คืนนี้ต้องมาห้ามหันกันเองครับ เพื่อโอกาสในการเข้ารอบ ภาพรวมของดอร์ทมุนด์ครับ ในศึกบุนเดสลีกาเนี่ย พวกเขามีความหมดหวังคล้ายกับสเปอร์เช่นกันนะครับ แต่ต่างวาระกันตรงที่ดอร์ทมุนด์ยังทำได้ดีในเกมลีก แต่เป็นบาเยิร์นที่มันโหดสัตว์เกินไปครับ ทำแต้มห่างไปถึง สิบเอ็ด แต้ม ฟอร์มหลังของดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่แย่นะครับ ไม่แพ้มา เจ็ด เกม ชนะ สี่ เสมอ สาม เกมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะซังเปาลี สามสอง รั้งรองจ่าฝูงของบุนเดสลีกา ส่วนเกมล่าสุดในเกมแชมเปี้ยนลีกครับ ดันทำแต้มหล่นในเกมก่อน พลาดเสมอกับโบโดกริม สองสอง ไม่งั้นลอยลำไปแล้วนะครับ นั่นทำให้เกมนี้ดอร์ทมุนด์ก็ต้องการแต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบเช่นกัน ความพร้อมของทีมครับตามรายงานพวกเขาจะขาดผู้เล่นได้แก่อาซิมิโน บาเซนไบนี เดรเวส ออสคาน และซาบิเซอร์ ผู้เล่นที่น่าจับตา ยูเลียน บลันต์ ฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับ ห้า เกมหลังเนี่ยยิงไป ห้า ลูก เกมแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดก็กดเบิ้ล เจอแนวรับของสเปอร์ที่กำลังรวนๆครับ มีลุ้นใส่สกอร์เพิ่มแน่ เป็นความหวังในเกมรุกของดอร์ทมุนด์ การเจอกันของคู่นี้ครับย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันสิบเก้า สมัยที่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยยังเป็นรอบ group stage นะครับ โดยที่เกมแรกบ้านของสเปอร์ สเปอร์ชนะไป สามศูนย์ เกมที่สองบ้านของดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์ก็แพ้สเปอร์ ศูนย์หนึ่ง ครับ ภาพรวมการเจอกัน แปด ครั้ง สเปอร์ชนะ ห้า ดอร์ทมุนด์ชนะ สอง เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง เป็นสเปอร์ดีกว่า สกอร์สูงถึง หก ครั้ง สกอร์ต่ำ สอง ครั้ง ตะลาลาซับเปิดมาให้วันนี้สูสีอีกหนึ่งคู่ครับ โดยที่เป็นดอร์ทมุนด์บุกมาต่อที่ราคาเสมอจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดห้า สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ คู่นี้ขอจัดสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ครับ บอลทรงเดียวกันเปิดหน้าแรกยิงกระจุยครับ มีแววจะล่อประตูกันน้ำบาน สเปอร์เนี่ยหลังบ้านพังครับ แต่เกมรุกยังมีของ ผลงานในลีกเนี่ยเละ เกมรับเสียประตูง่าย แพ้ในบ้าน สามจากสี่ เกมหลัง สกอร์ สองหนึ่ง ทุกนัด ยิงแน่แต่ก็โดนยิงเช่นกัน สถานการณ์ในภาพรวมก็ชวนให้สเปอร์ต้องมาเน้นในถ้วยนี้แล้วนะครับ ในลีกเนี่ยแพ้บ่อยจนท้อ การไล่เอาท็อปสี่น่าจะยากมากๆครับ ท็อปทีมแต่ละทีมเนี่ยแกร่งทั้งนั้น ความหวังเดียวในตอนนี้อย่างที่บอกไปครับคือแชมเปี้ยนลีก ซึ่งสถานการณ์การลุ้นท็อปแปดเนี่ยบีบให้ไก่จ๋าต้องเอาแต้ม เกมนี้ครับได้เล่นในบ้านไม่อุดแน่นอน แต่คืนนี้เปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์ครับ สายบุกตัวจริงแห่งแชมเปี้ยนลีก หก นัดในเกมลีกเฟสครับยิงไป สิบเก้า ประตู เฉลี่ยเนี่ยเกือบ สาม ลูกต่อเกมเลยนะครับ แถมช่วงหลังเนี่ยยิง สาม ลูกติดกันมา สาม เกมติด เกมรุกเป็นไฟโดนลมเลยนะครับ ยิ่งยิงยิ่งลาม แต่เช่นเดียวกับเจ้าบ้านครับ เกมเยือนของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ยิงได้เสียได้บ่อยเช่นกัน โดยมีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งใน แปด จาก เก้า เกมเยือนล่าสุด เสือเหลืองไม่เน้นคลีนชีทครับ แต่ชนะด้วยการยิงเยอะกว่าโคตรเถื่อน คู่นี้โมเมนตัมต่างกันครับ แต่แรงจูงใจเท่ากัน สเปอร์ต้องเอาผลครับ ส่วนดอร์ทมุนด์ก็ต้องลุ้นผ่านเข้ารอบ ไม่มีใครอยากแพ้ครับ ผลเสมอจะไม่ดีต่อทั้งคู่ เกมจะถูกทำให้เปิดตลอด เก้าสิบ นาทีแน่นอน คู่นี้จึงลุ้นเห็นการยิงกันคนละหมัด ไม่มีถอย และลุ้นเห็นอีกลูกได้แน่นอนครับ คู่นี้ถ้าไม่ยิงกันเนี่ยจะแปลกใจมากๆ สเปอร์กับดอร์ทมุนด์ครับ เลยชอบไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า คู่สุดท้ายไปกันที่เกมนี้เลยครับ เรอัลมาดริดเจอกับโมนาโก สเปนเจอกับฝรั่งเศส เตะกันเวลาตีสาม ฝั่งของเจ้าบ้าน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปัจจุบันอันดับที่ เจ็ด ในตารางลีกสเตทครับ หก นัดชนะ สี่ แพ้ สอง ยิงได้ สิบสาม เสีย เจ็ด เก็บได้ สิบสอง แต้ม เรอัลมาดริดกำลังมีดราม่าเลยนะครับ หลังจากแยกทางกับชาบี้อลองโซ ที่เพิ่งมารับงานได้ไม่ถึง หนึ่ง ฤดูกาล ท่ามกลางกระแสที่ว่าผู้เล่นบางคนทำตัวใหญ่กว่าโค้ช การแตกแยกสะท้อนผ่านผลงานที่พวกเขาพลาดแชมป์สเปนซูเปอร์คัพ โดยแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป สองสาม แล้วหลังจากการปลดอลองโซครับ พวกเขาก็มาตกรอบบอลถ้วยโคปาเดเรซ้ำ แพ้ทีมต่ำดิวิชั่นกว่าอย่างอัลบาเซเต้แพ้ไป สามสอง จนทำให้แฟนบอลบางส่วนโห่ใส่ทั้งผู้เล่นตัวเอง รวมถึงประธานสโมสรอีกด้วยนะครับในเกมล่าสุด ที่ถึงแม้จะแก้ตัวได้ในเกมลีกด้วยชัยชนะเหนือเลบันเต้ สอง ศูนย์ แต่นั่นก็ทำให้ฟอร์ม ห้า เกมหลังค่อนข้างสวิงครับ ชนะ สาม แพ้ สอง และทำให้เกมนี้ทั้งโค้ชชั่วคราวอย่างอาเบลัวและบรรดานักเตะครับ หากต้องการกู้ศรัทธาจากแฟนๆ พวกเขามีทางเลือกเดียว คือต้องชนะให้ได้เท่านั้น ความพร้อมของทีมครับ อย่างไรก็ตามครับเกมนี้พวกเขาขาดผู้เล่นเกมรับค่อนข้างเยอะ ที่ไม่มีแน่นอนครับ คาเลลัสจากโทษใบเหลืองสะสม ผู้เล่นบาดเจ็บมีเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อัลแดมิลิเตา เฟอร์ลองมองดี้ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ตัวลุกอย่างโรดิโก้ก็เจ็บนะครับ ส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีลูนิน ผู้เล่นที่น่าจับตา ราอูอาเซนซิโอ เรอัลมาดริดมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะในแผงกองหลังอย่างที่รู้กันนะครับ นั่นทำให้บทหนักเกมนี้ต้องตกอยู่กับราอูอาเซนซิโอ กองหลังดาวรุ่งของทีมที่แจ้งเกิดขึ้นมาด้วยความจำเป็นครับ และโชว์ฟอร์มได้แกร่งเลย เกมล่าสุดก็ยิงได้ ฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบสอง เกมครับ ทำไป สอง ประตู วันนี้ขอนำเกมรับราชันชุดขาว รับมือเกมบุกสุดอันตรายของโมนาโก ส่วนทีมเยือนโมนาโก อันดับที่ สิบเก้า ในตารางลีกสเตทครับ หก นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เจ็ด เสีย แปด เก็บได้ เก้า แต้ม โมนาโก น่าจะต้องการอีกสัก สาม แต้มจาก สอง นัดที่เหลือครับ เพื่อไปต่อ อ้างอิงจากซีซั่นก่อนครับ ที่อันดับที่ ยี่สิบสี่ จบที่ สิบเอ็ด แต้ม ซึ่งตอนนี้โมนาโกครับ มีอยู่ เก้า แต้ม แต่ว่าฟอร์มในช่วงหลังของโมนาโก อย่ากระรถไฟเหาะเลยครับ แปด เกมหลังเนี่ย แพ้ชนะสลับกันเป็นฟันปลาเลยนะครับ เกมล่าสุดเกมลีก แพ้คาบ้านต่อลอริยงไป หนึ่งสาม อย่างดีที่เกมแชมเปี้ยนลีกเกมล่าสุดครับ เปิดบ้านชนะกาลาตาสลาย หนึ่งศูนย์ นี่คือทีมที่น่าสนใจครับ วันที่พวกเขาคลิกเนี่ย พวกเขาลอบปารีสแซงต์แชร์แมงมาแล้ว แต่ความสม่ำเสมอคือปัญหา และเกมนี้ก็ต้องเจอกับทีมที่กำลังระส่ำระสายอย่างเรอัลมาดริด โมนาโกจะฉวยโอกาสได้หรือไม่ ความพร้อมของทีมครับ วันนี้พวกเขาจะขาดผู้เล่นได้แก่ คาบราว ลาเดกี้ มาวิซ่า มิคคอล มินามิโนะ ปอกบ้า และซาลิซู ผู้เล่นที่น่าจับตา อเล็กซานเดอร์ โกโลวิน ตัวรุกริมเส้นจอมเทคนิคจากรัสเซียครับ ที่โชว์ฟอร์มได้ดี ได้รับคะแนนประเมินความสามารถสูง ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบแปด เกม ทำไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ คืนนี้ตามตำแหน่ง น่าจะต้องชนกับอาเซนซิโอตรงๆครับ การปะทะกันของคู่นี้จะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของเกม การเจอกันของคู่นี้ย้อนกลับไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสี่ ครับ สมัยนั้นยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่เลยนะครับ ที่เกมแรกเรอัลมาดริดชนะไป สี่สอง ส่วนเกมที่สองโมนาโกเอาคืนครับ ชนะไป สามหนึ่ง ซึ่งก็เป็นแค่ สอง ครั้งที่ทั้งคู่เจอกัน ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้เรอัลมาดริดวันนี้เปิดบ้านต่อลูกครึ่งควบสอง จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าแปด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหก จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เกมคู่นี้ก็น่าจะมีแววยิงกันกระหน่ำเป็นคู่ส่งท้ายครับเรอัลมาดริดเนี่ยแม้จะนำทีมมาโดย สอง โคตรกองหน้าที่ดีที่สุดจาก สอง ทวีป เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส แต่เกมรับของราชันชุดขาวช่วงนี้ครับรวบแบบไม่เกรงใจใคร สาม นัดหลังในแชมเปี้ยนลีกเสียไปถึง หก ประตูครับ แถมตัวเจ็บอื้อซ่าตอนนี้ก็คือแนวรับล้วนๆ ทั้งรูดิเกอร์ มิลิเตา มองดี้ และเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหายหมดครับ คาเลลัสก็ถูกแบน แปลว่าเกมนี้มีสิทธิ์โดนสวนตลอดเวลา แล้วโมนาโกเนี่ยไม่ใช่ไก่กาเลยนะครับ อ้างอิงจากตัวเลขค่า เอ็กซ์ จี โอกาสการทำประตู ค่า เอ็กซ์ จี รวมเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ครับ สูงเป็นอันดับท็อป สิบ ของแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส แถมพวกเขายังยิงได้ใน ห้า จาก หก นัดในแชมเปี้ยนลีก เจอทีมใหญ่ยิ่งเล่นดีครับ พวกเขาเคยโค่นปารีสแซงต์แชร์แมงมาแล้วด้วย โมนาโกเป็นมวยบู๊ครับไม่ใช่มวยเชิง พวกเขากล้าเสี่ยงกล้าแลก แล้วเกมนี้แรงจูงใจสูงทั้งคู่เรอัลมาดริดต้องการแต้มเพื่อจบในอันดับท็อป แปด ส่วนโมนาโกก็ยังมีลุ้นเข้ารอบครับ ผลเสมอจะไม่ดีต่อทั้งสองทีม คาดว่าเกมนี้จะเปิดใส่กันแน่นอน แล้วเชื่อหรือไม่สถิติยิงกันเวลาคู่นี้เจอกันครับ อย่างที่บอกไป เจอกันแค่ สอง ครั้งในแชมเปี้ยนลีก แต่ยิงรวมกันไป สิบ ประตูครับ เฉลี่ยนัดละ ห้า ประตู ของมันเคยเดือดกันมาก่อนนะครับ ไม่น่าจะต่อติดยาก แล้วเกมนี้เป็นเกมพิเศษของเอ็มบัปเป้ เป็นการเจอกับทีมเก่าที่ปั้นเข้ามาตั้งแต่เด็กครับ ซึ่งก่อนหน้านั้น นับตั้งแต่สมัยที่เป้เนี่ยเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง สิบสี่ นัดที่เจอกับโมนาโก เขาล่อทีมเก่าไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ครับ ยิ่งช่วงนี้มีดราม่า คนใหญ่กว่าทีม พวกนักเตะยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจอยากให้โฟกัสอีกอย่างนะครับ ก็คือสถิติสกอร์สูงของทั้งสองทีมเรอัลมาดริด ห้า เกมหลัง มีการยิงรวมถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูเลยนะครับ ส่วนโมนาโก สาม นัดหลังมี สิบสอง ประตู หน้าบ้านดีแต่หลังบ้านแย่ทั้งคู่ ดูแล้วถ้าไม่มีสกอร์โคมคามคู่นี้ก็น่าจะแปลกใจมากอีกหนึ่งคู่ สรุปครับ นี่คือการเจอกันของ สอง ทีมที่เกมรุกดีเกมรับแย่ในช่วงหลัง แต่เป็นเกมที่มีแรงจูงใจสูงทั้งสองฝั่ง เชื่อว่าคู่นี้เราจะเห็นประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง และเป็นอีกคู่ที่ยิงกันสนุก แชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับ จะลุ้นมาลุกคู่ไหนก็น่าสนุกทั้งนั้น คู่นี้ระหว่างเรอัลมาดริดกับโมนาโกชอบสกอร์สูง สามจุดห้า สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับ เกมแชมเปี้ยนลีกชอบมากคัดมา สี่ คู่ อินเตอร์มิลานกับอาร์เซน่อลชอบอาร์เซน่อลให้ต่อราคาเสมอ โบโดกริมกับแมนซิตี้คู่นี้ชอบสกอร์สูง สามจุดห้า สเปอร์กับดอร์ทมุนด์ก็ชอบสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และคู่สุดท้ายครับเรอัลมาดริดกับโมนาโกชอบสกอร์สูง สามจุดห้า หนึ่งตัวเต็ง สามตัวชอบ ชอบสุดในคืนวันนี้ครับ ชอบอาร์เซน่อลให้ต่อราคาเสมอ ส่วนที่เหลือครับอีก สาม คู่สเต็ปสามให้ไปสกอร์สูงหมดเลย สูงคู่ของโบโดกริม สูงคู่ของสเปอร์ และสูงคู่ของเรอัลมาดริด ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้ และอีกครั้งถ้าฟังและชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาเลยครับ เดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้ มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกและก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ